ก่อนจะมีคำว่าเรา อยู่มากี่หนาวกี่ฝนโดยลำพัง ไม่เคยต้อง
ท่านผู้ชมรายการครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีนะครับอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมรายการนะครับมาชมมหัศจรรย์อาหารเดิมบางนะครับเรามีลูกชิ้นยักษ์นะครับแล้วก็มีอาหารเกี่ยวกับสุกี้ก๋วยจั๊บนะครับ สิ่งที่เป็นลวกและเป็นเส้นทั้งหมดเนี่ยสามสิบกว่าอย่างนะครับของร้านสุรินทร์ลูกชิ้นยักษ์ของอำเภอเดิมบางนางบวชครับผม ท่านผู้ชม
ไม่มีเธอ
สุด รสชาติที่สุดยอดทั้งหมดเลยมาชมกันครับไม่ว่าหมูตุ๋นนะฮะนะฮะหมูตุ๋น
รักจะกอดเราเอาไว้ไปจนกว่าวันสุดท้าย
อันนี้น้ำพะโล้นะครับ และประการสำคัญ
ตราบที่ยังหายใจฉันจะรักเธอ
นี่ไก่นะไก่
ส่วนที่ขาดหายเติมเต็ม
โอ้น้องไก่เบลอเลยนะครับแล้วยังมี
ด้วยใจ ของเธอ
สุขและทุกข์จากนี้ไม่สำคัญ
ฉันจะกอดเธอไว้
กอดเธอเอาไว้ ให้ดินและฟ้าเป็นพยาน ว่าจะร่วมสุขทุกข์ร่วมกันไปนานแสนนาน
มีเธออยู่ข้างกาย คำว่าจุดหมายไม่เหลือความสำคัญ ไม่ว่าทางชีวิตยาวไกล
ท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับลูกชิ้นยักษ์จริงๆเต็มชามเลยนะฮะรสชาติ ครับ
หลังจากมีคำว่าเรา
เอาตรงนี้ก่อน
ที่ไม่เคยเหงาถึงรู้เป็นยังไง
โอ้เส้นคงจะนุ่มเนาะ
แค่เพียงวางสายเธอลง
นะ
ก็คิดถึงได้ไม่อยากหายใจโดย
ครับ ชิมก่อน
ไม่มีเธอ
อืม กลมกล่อมมากครับผมเส้นเหนียวนุ่มรสชาติอร่อย
รักจะกอดเราเอาไว้ไปจนกว่าวันสุดท้ายตราบที่ยังหายใจฉันจะรักเธอ
ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้น สะใจสะใจ ปึ๊บนี
ขาดหายเติม่เต็มด้วยใจของเธอ
สุขและทุกข์จากนี้ไม่สำคัญ
อืม ลูกชิ้นยักษ์อร่อยครับเต็มปากเลยครับผม
ฉันจะกอดเธอไว้
กอดเธอเอาไว้ ให้ดินและฟ้าเป็นพยาน ว่าจะร่วมสุขทุกข์ร่วมกันไปนานแสนนาน ว่าจะร่วมสุขทุกข์ร่วมกันไปนานแสนนาน